กลุ่มใหญ่ใครที่รถไม่ไม่ไหวอะน้องไปแลนเขียวเลยเนาะ รถแรงๆไปหาไปรถแรงๆตามหาอย่าหลุดนะเฮียอย่างเฮียทรงเฮียเจอย่างโง่ๆอย่างเงี้ยอย่าไปหานะ
มาจวน
ครับผมเนี่ยอ่ะบอส
ใหญ่ดิ
เฮ้ย
เจพี่
เฮ้ย
ใช่เหรอวะ
ให้รีบบอกเลยนะพี่จะได้ไปไปทัน
เปลี่ยนทรงด้วย โอ้โห เอ้ยหน้าเด็กด้วย หน้าเด็กด้วย หน้าเด็กด้วยเฮ้ยยังไงเนี่ย
ดูหน้าหน่อย
อะไรครับ
อายเขาบ้างเฮีย
ขอดูหน้า
เจ
ดูหน้าอะไรผม
เจโมดี้เพื่อนไอไอเขาบ้างเธอแก๊งสร้างมาเป็นเดือนไล่สัตว์หนีแก๊งสร้างมาสอง
อะไรครับ ผมผมคนเดิมครับแจ็คคนเดิมคุณอะคนเดิมหรือเปล่า
แจ็คลีตอมอ
อ่าเออได้ได้ คุณอะคนเดิมหรือเปล่า
คนใหม่ครับแต่สันดาน
ผบครับผมโดนมีประมาทครับผบ
อ้าว คืออะไร
เขามีประมาทอะเขาถาม
สันดานเหรอครับ
ไหวไหมเนี่ย
สันดานเลยเหรอครับทำไมเดี๋ยวนี้แรงครับเนี่ยเดินแรงเหรอครับเนี่ย
ใช่เขาเดินแรงทำไมหรอ
โหตั้งแต่ผมเลิกเชียร์เชลซีคุณก็หายไปเลยอะ เซ็งว่ะ
อ่ะ
คืออะไร
ที่หนึ่งตัวเลย
พูดอะไรอ่ะ
เอาผมเชียร์ทีมบอลทำไมครับ
อ๋อ
ทำไม มีอะไรหรือเปล่าผมเชียร์ทีมบอล
ล็อบ
ฮะ
มีประมาทนะพี่พี่
อะไรนะครับ คิดถึงผมเหรอฮะคิดถึงผมเหรอ
ขอร้องอย่าหวานมันรู้กันหมดละ
หน้า หน้าเด็กเหรอ
อย่ามาหวานได้ปะ
หน้าเด็กเหรอฮะหน้าเด็กคิดถึงผมเหรอ
คือรู้กันหมดละอย่ามาหวานมันไม่ได้ผลหรอก
หวานอะไรครับ คิดถึงผมเหรอ
ไว้ก่อน
อ้าวไม่คิดถึงจะเข้ามาหาได้ไง ไหนตอบสิ
ไม่ก็พี่จูบอกให้เข้ามา
อ้าวถ้าไม่คิดถึงจะเข้ามาทำไม ถึงไหม
แล้วแต่เหอะ
อ้าว
คือจะเอา
ก็คิดถึงก็บอกคิดถึงก็บอกแค่คิดถึงมันยากเหรอ
จริงๆอะเปลี่ยน
คนเรา
บ้างก็ได้นะ
คนเรามัน
ยอมบ้างก็ได้ปะ
คนเรามันคิดถึงกันมันไม่ไม่แปลกนะครับ
ไม่ละคือตกใจ
เราโตที่วัฒนธรรมยูเอไง
ไม่ตอนเจอตกใจอะไรคือตื่นเต้นปะเจอลูกโซ่อะตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นเดี๋ยวไม่เจอนานก็ก็แบบอยากเจอไง
อ๋อก็แบบคิดถึงปะ
ทำไมคิดถึงทำไม
แล้วคิด
คิดถึงทำไมคิดถึงทำไมอะ
คิดถึงไหมอะ
คิดถึงทำไมคิดถึงทำไม
เอ้าไม่คิดถึงเหรออยู่ด้วยกันตั้งแต่แรก
ไม่
ไม่คิดถึงจริงเหรอ
คนคิดถึงอะเขาเข้ามาหาจ้าฉันอะอยู่เฉยๆเธอเข้ามาหาฉันเธอคิดถึงฉันหรือเปล่าสำคัญตัวเหรอเอาสำคัญตัวก็ได้อ่าสำคัญตัวก็ได้อะ
เออ
ทำไมทำไมหน้าเด็ก
อะเปลี่ยนมั่งก็ได้
เปลี่ยนมั่งก็ได้ <laughs> หน้าเปลี่ยนมั่งก็ได้ทำไมใช้หน้าเด็กมันไม่เหมาะเนี่ย
ไม่
เฮ้ย
บอกตัวเองอะเปลี่ยนมั่งก็ได้ขอร้อง
ไม่เอาอะ ไม่ชอบตามกระแสอะดิ
ยังจะไว้หนวดอยู่เลย
ไม่เอาอะ เราไม่ชอบหน้าเด็ก
โกนมั่งเหอะขอร้องหนวดกี่ปีละ
ไม่อะ ไม่อะ
กี่ปีละถาม
ไม่อะ
โกนมั่งปะ
ไม่อะ
โซโปะ
ไม่
โซโปะ
อ้าวเอาเดี๋ยวให้ลูกน้องมากระทืบนะ ยังไง
โอ้ย กำลังสร้างมงค่ำไปก่อนได้ปะ
ได้ ไปไหนมาครับกี่ปีเนี่ยเราไม่เจอกี่ปีให้ทายตั้งแต่ที่เราเคลียร์ดีจีมาแล้วเราก็หายกันไปจากกันเลยนะ รู้สึก
เออใช่
ใช่ปะ
เออใช่ปะยังมีคลิป TikTok อยู่เลย เออตั้งแต่ตอนนั้นอะ
ตั้งแต่เราคุยดีจียี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ หายไปเลยนะ
ใช่ตอนนั้นทำงานแล้วไง
อ๋อคือหนีหนีวงการเดียวานะ
เออโซ่บ่นเนี่ยว่าบอสบอสทำโซ่ร้องไห้อะ
ใช่เหรอ
ใคร ใครล่ะฮะ ตอนไหนอะ
ตอนนี้ไงตอนตอนนั่ง
ไหนนะ
DG
ด่า
ตอนโดนดราม่าเหรอตอนโดนด่าเอ้ยตอนนี้นี่ดิตอนที่อยู่ในจักรพรรดิดิไอ้ห้องเรื่องเรื่องนั้นอะจำได้ไหม
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ห้องของ ที ซี แฟมอะไอ้ห้องที่เป็นห้องใหญ่ๆที่มันไปเล่นเหมือน .A อะที่มันเลือก choice ฮีโร่อะฮีโร่อะฮีโร่อะจำได้ไหม
อ๋อ
อ๋อ เฮ้ยวันนั้นเอาจริงป่ะเป็นคือเป็นเมนนะ เหมือนที่แชทคอมเมนต์เลยอ่ะ คือเป็นเมนแล้วอ่อนไหวอ่ะ
ใช่เพราะปกติก็ไม่เป็นไงรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะ
คือ sensitive อ่ะคืออันนั้นเป็นเมนจริง
เอออยู่ดีก็หัวร้อนเฉยเลยจวนเคลียร์นี่คืออะไรวะอยู่ดีก็ปี๊ดขึ้นมาเฉยเลยงงเลยพูดโคตรเบาเลย
ตลกตัวเองอ่ะขอโทษได้ไหม
เออแค่บอกว่าเป็นคนหลายใจแค่เนี้ยปี๊ดเฉยแล้วรั่วเลย
โอ้เป็นเมนอ่ะตอนนั้น sensitive ขอโทษได้ปะ
คืออะไรครับเนี่ยเออโดนโดนลำเฉยเลยอ้าว
ไม่อะคืออะไรคืออะไรคือคุณจะให้ผมทำอะไรอ่ะ ให้ผม
ทำไหมเนี่ย
ให้ผมมา
มีมี
ไอ้นี่เหรอ
ใช่ครับทำหญิงล้วนทำไหม
ยี่สิบเอ็ด Lady ก็เดี๋ยวโซ่มาช่วยได้บ้างแต่อาจจะไม่เต็มที่บอส
ได้
เพราะว่าติดงานหลังบ้านอยู่อะไรประมาณนี้
โอ้หลังบ้านอะไรหลังบ้านไม่ค่อยมีอะไรทำหรอกรู้อยู่หลังบ้านอ่ะนี่เปิดเซิร์ฟมาก่อนทำไมยังไม่รู้หลังบ้านอ่ะอยู่หน้าบ้านแต่ว่าไปอย่างหลังบ้านไม่ค่อยมีอะไรทำหรอก
ลงไม่มีลงไม่มี
เนี่ยเดี๋ยวทำรายการหญิงอะคือโซ่อยากชอบแนว
ไม่จะเอาอะไรจะเอาระบบอะไรจะเอาระบบอะไรตอบ auto ไหมเอาระบบตอบอัตโนมัติไหม
อุ๊ยอะไรเนี่ย
ระบบตอบอัตโนมัติจะได้ไม่ต้องทำไงมันอยู่ที่นี่เลยจะได้ไม่ต้องทำ auto ไปเลย
โอ้ดูดูดูพูดดิ
อ้าวมีระบบขายทุกอย่างอ่ะจะเอาระบบอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้ดูแล story
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ส่วนของ story
ไม่ก็ว่างก็ก็มามาแวะมา
แนแนวทางอะบอสบอสต้องการแนวทางแบบไหนบ้าง
เอาแบบ
เออ lady
สวย
รายการแข่งด้วย stream ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เก่ง ได้พร้อมผลักดันทุกอย่าง
เก่งด้วยรายการแข่งด้วยขายของด้วย
อะไรนะโอ้โห สวย เก่งสวยก็มาก่อนเก่งอีกนะคะ เวลาพูดอะ
อ้าว
แหมสวยมาอย่างแรกเลยเนาะ
ถ้าเรา เราก็ต้องทำการตลาดก่อนอย่างแรกเราทำทีมอ่ะเราต้องทำการตลาดก่อนถูกไหมจวอนถูกไหม
ใช่ใช่เอาไว้ขายของไว้แบบว่า
คือ ต้องให้ เขาส่งหน้าโอ
เผื่อเขาซื้อทีมไป
บัตรประชาชนก่อนเลย
ไม่ต้องส่งบัตรประชาชน
สวยมาก่อนอย่างเนี้ย
เอาแค่แบบเอาไว้ไว้ไว้มหาลัยก็ได้แบบว่างๆอะไรเงี้ยเอาแบบให้มันขายของได้อะพอเข้าใจไหม
เอาไปลงต่างประเทศต่างๆที่จ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่แบบเออถ้าถ้ามีอยากไปไหนก็อนุมัติให้ไปก็แค่นั้นเองก็มีรายดงรายได้กันก็ว่าไปแต่ที่นี่เขาไม่ได้จ่ายไง
อยากทำแกงชายจัง
ส่วนเรื่องสปอนเซอร์ก็เดี๋ยวบอสจัดการให้ใช่ไหมแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เดี๋ยวขอให้ถ้าทำหญิงล้วนเดี๋ยวขอให้
เอามา ลงสุด เดี๋ยวมีเบบี้มาช่วยด้วยบอส
ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวดีเลย
เนี่ยบี้บี้มา
หญิงล้วนกำลังจะขึ้นหนึ่งแก๊งนะเนี่ยถ้าเรามาขึ้นก็เป็นสองแล้วเดี๋ยวก็จะมีอีก
แต่ฮะแต่
ไม่ผมผมติดต่อผมติดต่อไว้หลายแก๊งอยู่
สวยก็เดี๋ยวทีเนี้ย meeting สปอนเซอร์ให้นะเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีมิตง meeting ยี่สิบยี่สิบคนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปอนอยู่แล้วแบบไปสี่ห้าวันไปเลย
เวลาพูดอะเก็บอาการหน่อย
พี่เฟิร์ส
ออก
ขอผู้ชายพี่เฟิร์ส
อืมนิดนึง
ไม่มีครับไม่มีผู้ชาย
เวลาพูดอะ
คืออะไรครับคืออะไรคืออะไรไม่ผมไม่เคย
อาการมันออกอาการ
ไม่เคยคิดไม่เคย
เก็บอาการหน่อย
ไม่เคยคิดไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงนะครับผมผมคิดดีตลอด
เก็บอาการ เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
อ๋อ
ว่าไง
ทำไมไปใช้หน้าเด็กใช้หน้าเดิมดีกว่า
สบายดีไหม
ไม่ใช้หน้าเดิมดีกว่าครับใช้หน้าเดิม
ก็
มันเข้ากับทรงผมยากหน้าเดิมอะ
ไม่
เป็นไรอะ
นี่หน้าอะไรนะจำไม่ได้
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เหมือนเดิมปะเหมือนเดิมปะมีแฟนยัง
ไม่มีครับ
ใช่หรอยังไม่มีอีกหรอ
ใช่ครับผมไม่มีใคร
นัวไปเรื่อยเหมือนเดิมเลยหรอไม่เปลี่ยนเลยหรอ
นัวใคร นัวใครครับ
เอาดีเอาดีทางโฮปนี่อกหักกี่คนแล้วเนี่ย
ไม่มีครับ
ไปทำใครเขามาบ้างเนี่ย
ไม่มีครับไม่เคยครับไม่เคยถามนี่ถามนี่
อ๋อหมายถึงไปทำคนอื่นอกหักเงี้ย
ใช่
ไม่มีครับไม่มีครับผม
ไปทำใครเขามาบ้าง
ลูกผู้ชายลูกพระเจ้าตากพญานาหมื่นใครจะไปทำให้ผู้หญิงเสียใจ ลูกพญานาหมื่นสักอย่างนะครับ ผมไม่ใช่พวกไพร่นะที่ไปทำให้พวกคนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจ
แสดงว่าเมื่อก่อนก็ไพ่
ฮะฮะฮะคืออะไรครับคุณเสียใจกับผมเหรอทั้งนั้นอะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไมผมมีแฟนแล้วคุณอิจแบบจะแบบจะอิจฉาผมเหรอ
ผมไม่อิจฉาหรอกครับ อยากจะเห็นเหมือนกัน
จริงเหรออยากเห็นเหรออยากเห็นเหรอ
ที่ อะ
อยากเห็นเหรอ
กันใช่ครับ
มันมีหรอครับ ไม่มีหรอก ไม่มีใครเอาผมหรอกครับ สภาพเป็นผมใครเขาจะมาเอานะผมไม่ได้สวยเหมือนคุณไงนาตาลีกาโปว่าอะไรเงี้ย
อย่าเอออย่าเออ
โซ่โซ่ไปหัก
เอาเอาเอา
หักอก
นี่
หักอกหนุ่มกี่คนแล้ว
ให้เดานะ ที่หายไปปีกว่าๆหรือสองปีเนี่ยอะ
อะไรอะไรอะ
มีแฟนไปแล้วสามคน
ไม่จริงไม่จริงไม่มี
สาบานไหม
สาบาน ไม่ถึงอ่ะ
อ่ะ <laughs> ก็มีไงเห็นปะโธ่อดใจไม่ไหวหรอกอดใจไม่ไหวหรอกเราอะ
ไม่มีครับ ผมไม่ได้มั่วเหมือนคุณครับ
อะไร
ผมเลือกนะ
ก็เข้าใจว่าเรื่องไงแต่สุดท้ายก็มีไงอดทนไม่ได้หรอกอดทนไม่เก่งนี่เราอะใช่ปะ
แหมก็รู้นิสัยกันอยู่นี่ก็นิสัยเหมือนกันนี่
เหมือนอะไรครับ ผมไม่มีนะคุณมีนะครับ คุณอย่ามากล่าวหานะผมแจ้งความนะหมิ่นประมาทนะผมแจ้งความนะไอ้เฟรมเฟรมเฟรมเหรอเฟรมพี่คิดถึงเองเหรอเฟรม
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดขอร้องอย่าพูดอย่าพูดอย่า
อ๋อ ทำไมอะ
อย่าไม่ควรอันนี้ไม่ควร
ก็คิดถึง ก็คิดถึงน้อง
คิดถึงคนอื่นบ้างก็ได้
คิดถึงน้องเฟรม
มีอีกตั้งหลายคนที่ต้อง
อยู่ดีจีไง
คิดถึง
ไข่น้อยก็อยู่ก็มา
แจ็ค
อะไร
ตอบ
ฮะ
ไม่ควร
ฮะอะไรครับ
เชลซีบอกว่าไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดดิ
ไปไหน ก็เข้าใจไง ก็คิดถึงน้องมันเป็นไงบ้างอะได้คุยกับมันปะ
เออ ไม่ต้องยุ่งหรอกไม่ต้องพูดอ่ะ เข้าใจปะ
เออแล้วหวังอะไรหวังด้วย
หวัง หวังโหลหวัง
บอกว่าอย่าเฮ้ยอย่ากล่าวถึงบุคคลที่สาม
หวังน้อง อ้าวก็คิดถึงน้องน้อง
คิดถึงมีมี่ปะ
คิดถึงทำไม
ไข่หวานมีใครอีกนะเอเอวาคนไหนอีกอะมาวีวีไอวี่อะไรอะอะไรอีกแอปเปิลเชอร์รี่มะละกอกล้วยส้มมีใครบ้าง
คิดถึงหมด พอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวโอเคโอเค
อ๋อโอเค
อยู่แค่นี้ดีกว่า
ก็ถ้าจะเล่นมาก็เล่นกลับแค่นั้นละ
โหอันนี้รอบพังนี่หว่า
จะหยุด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่ตอนนั้นตอนนี้นะเขาน่าจะมี
โอเค โอเคครับ
มีสามมงสามีแล้วแหละ
โอเคครับ
ที่เก่าๆ มานะ
ใช่ของนี่ก็น่าจะมีมงมีเมียเหมือนกันละครับ
โอ้ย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 ก็ไม่เกี่ยวดิก็พูดถึงได้ทำไมคนรู้จักกัน
อืม แต่ก็ไม่ควรไง
เฟรมขับรถโหดปะเอ้ย
เผื่อเขาไม่โอเค
ไอ้เฟิร์สขับรถโหดนะใช่ไหมแบบ
ลายอุ้มดีจีอะเย้สุดจูน
เอ้ยของจริงนะคนเนี้ยจริงๆแต่ก่อนอะ มีประกบข้างอ่ะตึงอ่ะ เอาง่ายๆคือ
ข้างเลยเหรอ
คนขับอ่ะมีคนขับกับคนบอกแมปอ่ะเอาง่ายๆจะไม่คมได้ไงอ่ะ
คือสไนปะ
เอาเอาอะไรครับ
คือสไนปะอันเนี้ยรู้ได้ไง
คุณขับมาเจอผมที่กระดาษกลางอย่างบ่อยแหมรู้ได้ไง รู้ได้ไงแต่รู้ได้ไงโอ้โห
อ๋ออ๋อ
เจ้าแม่อุ้มอ่ะใช่เ
เฮ้ยมาตีกันแล้วเฟิร์กมาตีกันแล้ว
ไปไปไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เนี่ยพี่ มาก็เป็นอย่างเงี้ย
ตีที่ไหนวะไอสัตว์เอ้ยเฮ้ยตีที่ไหนตีที่ไหนตีที่ไหน โลโลตีที่ไหนวะตีที่ไหนวะ โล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  น้องตือครับตีที่ไหนน้องตือน้องตือ เฮ้ยตีที่ไหนวะทากะทากะตีที่ไหนวะ
ไอ้ก่อนนะ
เฮ้ยตีที่ไหนวะตีที่ไหนวะตีที่ไหนวะ
เลเบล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 
เลเบลเลเบลเลเบล
รู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยอ๋อตำรวจเหรอ
เออ
เหี้ย เสียงเหมือนเดิมเลยว่ะลูกโซ่นะเหมือนเดิมปะ
เหมือนเดิมเลย
ไม่เปลี่ยนเลยนะเหมือนกันเลยเหี้ย